สวัสดีครับ ในรายวิชาฟิสิกส์ในวันนี้นะครับ เรามาเจอกันในเรื่องของแรงพยุงและหลักของอาร์คิมีดิสนะครับ แรงลัพธ์ที่ของไหลกระทำต่อวัตถุ ส่วนที่จมอยู่ในของไหลนั้นนะครับ แรงพยุงก็คือนะครับ เราจะใช้สัญลักษณ์ก็คือตัว B F ห้อยด้วยตัว B นะครับ อันนี้เรียกว่าแรงพยุงเนาะ ก็คือแรงลัพธ์ที่กระทำ แรงลัพธ์ที่ของไหลกระทำต่อวัตถุส่วนที่จมอยู่ในของไหลนั้นนะครับ มีทิศตรงกันข้ามกับน้ำหนักของวัตถุนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าถ้าหากมีกล่องอยู่หนึ่งใบเนี่ยกำลังลอยอยู่ในของเหลว เราจะเห็นว่านะครับ แรงพยุงจะพยายามพยุงให้วัตถุลอยขึ้นเห็นไหมครับ ลูกศรของแรงพยุงจะชี้ขึ้นนะครับ และเขายังบอกอีกว่ามีทิศตรงกันข้ามกับน้ำหนัก เพราะฉะนั้นถ้าหากแรง นะครับถ้าหากแรงพยุงนะครับมีทิศขึ้นก็แสดงว่าน้ำหนักก็จะมีทิศลงเห็นไหมครับ น้ำหนักก็จะมีทิศลง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากเกิดการลอยอยู่นิ่งๆของวัตถุนะครับ ถ้าลอยอยู่นิ่งๆของวัตถุเนาะ มันจะเป็นไปตามกฎข้อที่1ของนิวตันนั่นเองนะครับ กฎ ข้อ ที่1ของนิวตันนะครับ กฎข้อที่1ของนิวตัน ถ้าหากวัตถุสามารถลอยนิ่งๆอยู่ได้ ถ้าหากเป็นไปตามกฎข้อที่1ของนิวตันนั่นหมายความว่าผลรวมของแรงมีค่าเท่ากับ0นะครับ ถ้าผลรวมของแรงมีค่าเท่ากับ0หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าแรงลอยตัวนะครับ ลบกับ น้ำหนักของกล่องนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ0นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะได้ว่าถ้าย้ายน้ำหนักไปฝั่งตรงข้าม เราก็จะได้ว่าแรงลอยตัวนะครับ เท่ากับ m คูณด้วย g เห็นไหมครับ ถ้าหากเป็นไปตามกฎข้อที่1ของนิวตันนะครับ ก็จะได้แรงลอยตัวเท่ากับ mg นั่นเองนะครับ แล้วสมมุติว่าถ้าหากกล่องใบนี้นะครับ มีเชือกผูกอยู่นะครับ มีเชือกผูกอยู่สมมตินะครับ สมมติมีเชือกมาผูกกับกล่องใบนี้อยู่ นะครับ มีเชือกผูกอยู่ ถ้าหากมีเชือกผูกอยู่ก็จะต้องมีแรงตึงเชือกนั่นเองนะครับ แรงตึงเชือกจะมีทิศออกจากวัตถุเสมอนะครับ แรงตึงเชือกจะมีทิศออกจากวัตถุเสมอก็จะเป็นแรง T นั่นเองนะครับถ้าหากมี เชือกผูกอยู่และวัตถุสามารถลอยในน้ำได้ก็จะเป็นไปตามกฎข้อที่1ของนิวตันเช่นเดียวกัน นะครับ กฎ ข้อที่ 1 ของนิวตันเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ ผลรวมของแรงมีค่าเท่ากับ0นะครับ ผลรวมของแรงเท่ากับ0ก็แสดงว่านะครับมีแรงอะไรบ้าง มีแรงชี้ขึ้นอยู่2ตัวก็คือ T บวกกับแรงลอยตัวเห็นไหมครับ มีแรงชี้ขึ้นอยู่2ตัวนั่นก็คือแรง T กับแรง FB ที่เป็นทิศขึ้นเห็นไหมครับ ก็จับตัวที่มีทิศเดียวกันบวกกันนะครับแล้วมีทิศตรงกันข้ามมีแค่1ตัวคืออะไรครับ ลบด้วย mg นะครับ เท่ากับ0เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าแรงตึงเชือกบวกด้วยแรงลอยตัวนะครับ มีค่าเท่ากับ mg นั่นเองเห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ หรือสมมุติว่านะครับ กล่องใบนี้นะครับ จมลงไปในน้ำนะครับ แล้ว มีตาชั่งชั่งอยู่ในน้ำแบบนี้ครับ สมมุตินะครับว่ามีตาชั่งกำลังชั่งอยู่ สมมุตินะครับ อันนี้สมมุติเป็นตาชั่งเนาะ นี่เป็นขาตาชั่งแล้วกันนะครับ ถ้าหากมีตาชั่งชั่งอยู่แบบนี้นะครับ ตาชั่งจะออกแรงกระทำต่อกล่องใบนี้นะครับ ก็จะส่งแรงกระทำขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นการที่กล่องใบนี้ตั้งอยู่ในตาชั่งแล้วก็ลอยอยู่ในน้ำได้นะครับ ก็แสดงว่าเขาเป็นไปตามกฎข้อที่1ของนิวตันนั่นเองนะครับ เป็นไปตามกฎข้อที่1ของนิวตันเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าผลรวมของแรงมีค่าเท่ากับ0คราวนี้เราก็พิจารณาว่าแรงขึ้นนะครับ มีอยู่2อันก็คือแรง FB กับแรง N นะครับ ส่วนแรงลงมีแค่ตัวเดียวก็คือแรง mg เพราะนั้นเราก็จะได้ว่านะครับFB นะครับบวกด้วย N เห็นไหมครับFB ชี้ขึ้น N ชี้ขึ้นก็นำมารวมกันนะครับ ลบกับแรงที่อยู่ตรงข้ามคือแรง mg นะครับเท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า mg เนี่ยกำลังลบอยู่นะครับ ถ้าหากเราย้ายไปฝั่งตรงข้าม เราจะได้ว่า FB นะครับบวกด้วย N นะครับเท่ากับ mg นั่นเองนะครับ นั้นได้แล้วนะครับ ก็เรื่องนี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็ดูว่าถ้ากล่องใบนั้นลอยอยู่ในน้ำเฉยๆไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องเลยนะครับ ก็จะใช้แรงลอยตัวเท่ากับ mg นะครับ แต่ถ้ากล่องใบนั้นถูกผูกด้วยเชือกแล้วหย่อนลงไปในน้ำนะครับ เราก็จะได้ว่านี่ครับแรงดึงเชือกนะครับบวกด้วยแรงลอยตัวเท่ากับ mg นะครับ แต่ถ้ากล่องใบนั้นจมลงไปในน้ำแล้วไปตั้งอยู่บนพื้นหรือตั้งบนตาชั่งหรือตั้งอะไรก็ช่างนะครับตั้งอยู่ ในสักที่หนึ่งเนาะนะครับ เราก็จะได้ว่าแรงลอยตัวบวก N เท่ากับ mg นั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับในส่วนของหลักอาร์คิมีดิสนะครับ ต่อไปนะครับ ครับ มีกิจกรรมการทดลองเนาะนะครับเขาได้ทำการทดลองนะครับโดยการนำตาชั่งสปริงนะครับตัวนี้นะครับ นำตาชั่งสปริงตัวนี้นะครับ มีวัตถุ1ตัวนะครับนำวัตถุตัวนี้นะครับไปลอยในน้ำนะครับนำวัตถุก้อนนี้ไปลอยในน้ำ แล้ว แขวนไว้ที่ตาชั่งสปริงนะครับเห็นไหมครับการแขวนไว้ที่ตาชั่งสปริงก็ถูกแขวนด้วยเชือกเนาะนะครับถ้าถูกแขวนด้วยเชือกก็จะต้องมีแรงตึงเชือกนะครับ มีแรงตึงเชือกแรงตึงเชือกมีทิศออกจากวัตถุเสมอนะครับแรงตึงเชือกมีทิศขึ้นนะครับ แรงตึงเชือกมีทิศขึ้นนะครับส่วนแรงลอยตัวของของเหลวก็มีทิศขึ้นเช่นเดียวกันวัตถุแช่อยู่ในน้ำวัตถุก็จะต้องมีน้ำหนักกดลงมานะครับ ก็จะมีวัตถุกดลงมาเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า นะครับการที่วัตถุลอยนิ่งอยู่ได้เนาะก็จะเป็นไปตามกฎข้อที่1ของนิวตันนะครับก็คือ ผลรวมของแรงนะครับมีค่าเท่ากับ0นะครับถ้าผลรวมของแรงเท่ากับ0ก็แสดงว่าT นะครับ ลบ บวกด้วย FB นะครับลบด้วย mg เท่ากับ0หรือ T บวกกับ FB เท่ากับ mg นั่นเองนะครับ อันนี้คือสมการที่เราจะใช้ในการคำนวณในหัวข้อนี้เนาะครับ นะครับแล้วหลังจากที่เขาได้ทำการทดลองแล้วเขาได้ผลการทดลองดังนี้นะครับเขาบอกว่าเมื่อหย่อนวัตถุตัวอย่างที่แขวนอยู่ในเครื่องชั่งสปริงลงในน้ำนะครับน้ำจะค่อยๆล้นออกจากถ้วยยูเรกานะครับ น้ำจะค่อยๆล้นออกจากถ้วยนี้นะครับถ้วยยูเรกา มาในบีกเกอร์นะครับนำบีกเกอร์มาลองนะครับโดยปริมาณของน้ำในบีกเกอร์นะครับมีค่าเท่ากับปริมาตรของวัตถุตัวอย่างที่อ่านค่าได้จากเครื่องชั่งสปริงนะครับจะมีค่าน้อยกว่าค่าที่อ่านได้ขณะชั่งในอากาศเนื่องจากแรงพยุงนะครับคอยพยุงวัตถุไว้โดยแรงพยุงนะครับจะมีค่าเท่ากับ น้ำหนักของน้ำที่ล้นออกมานะครับ แรงพยุงจะมีค่าเท่ากับน้ำหนักของน้ำที่ล้นออกมานั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ <coughs> ครับ นี่คือผู้ชายนะครับที่เขาได้ทำการทดลองในเรื่องนี้เขาชื่อว่าอาร์คิมิดิสนะครับเป็นชาวกรีกเนาะนะครับ หลักของอาร์คิมิดิสเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อวัตถุจมในของเหลวทั้งก้อนนะครับหรือเพียงบางส่วนจะมีแรงพยุงกระทำต่อวัตถุนะครับโดยขนาดของแรงพยุงมีค่าเท่ากับน้ำหนักของของเหลวที่ถูกวัตถุนั้นแทนที่นะครับ อันนี้คืออาร์คิมิดิสได้กล่าวไว้นะครับ น้ำหนักของของเหลวที่ถูกแทนที่จะมีปริมาตรเท่ากับปริมาตรของวัตถุส่วนที่จมนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ โดยสูตรที่ใช้ในการคำนวณนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเขาบอกว่า พิจารณาวัตถุรูปทรงกระบอกที่มีความสูง S นะครับ มีพื้นที่ A จมอยู่ในของเหลวที่มีความหนาแน่นโลดังรูปนะครับ แรงดันที่กระทำต่อด้านล่างของวัตถุมีค่ามากกว่าแรงดันที่กระทำต่อด้านบนนะครับ จะหาขนาดของแรงพยุงได้ดังนี้นะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีความดันเกรดที่น้อยกว่าเห็นไหมครับ แต่ด้านล่างจะมีความดันเกรดที่สูงกว่าด้านบนนะครับเขาบอกว่าแรงลอยตัวเนี่ยนะครับเกิดจาก แรงในบริเวณที่ 1 ก็คือบริเวณส่วนที่อยู่ด้านล่างนะครับ ลบด้วยบริเวณที่2นะครับก็คือบริเวณที่อยู่ด้านล่าง ลบด้วยบริเวณที่ 1 ก็คือบริเวณที่อยู่ด้านบนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นบริเวณที่อยู่ด้านล่างนะครับก็คือ F2 เนี่ยนะครับผิวด้านล่างเนี่ยเราสามารถหาได้จาก P คูณด้วย A A ก็คือพื้นที่ด้านล่างนั่นเองนะครับ ส่วน P ก็คือความดันนะครับความดันก็คือ rho G S 2นะครับ rho G S 2 S 2นี่คือวัดจาก ฐานด้านล่างนะครับ ไปถึงผิวน้ำด้านบนนะครับ อันนี้คือ S 2เนาะครับ ส่วนนะครับ F1 นะครับก็คือ P1A นะครับก็คือ rho GS นะครับ A S1 ก็คือวัดจากฐานด้านบนนะครับ ไปหาผิวน้ำนะครับไปหาผิวน้ำ แล้วนำ2ตัวนี้มาลบกันเห็นไหมครับ เมื่อนำ2ตัวนี้มาลบกันนะครับ เราก็ดึงตัวร่วมออกมา ตัวร่วมในที่นี้เห็นไหมครับ มีโลกับ G เห็นไหมครับ เราก็ดึงออกมานะครับ สองพจน์นี้มีตัว A เหมือนกันเห็นไหมครับ เราก็ดึงตัว A ออกมานะครับ ตัวที่มีค่าไม่เท่ากันก็คือ S2 กับ S1 เห็นไหมครับ ก็นำ2ตัวนี้มาลบกันซะนะครับ เมื่อนำ2ตัวนี้มาลบกันนะครับ S2 ลบกับ S1 เห็นไหมครับ S1 สูงแค่เท่านี้นะครับ S1 สูงแค่เท่านี้ แต่ว่า S2 สูงจากนี่ถึงนี่นะครับ เมื่อลบกันแล้วผลต่างก็คืออยู่บริเวณนี้นะครับ ก็คือความสูงของทรงกระบอกนั่นเองนะครับ เมื่อลบกันแล้วแสดงว่าแรงลอยตัวเนี่ยเราหาได้ก็คือ rho G A S นะครับ rho G A S ซึ่ง A คูณด้วย S ตัวนี้ก็คือปริมาตรนั่นเองนะครับ ปริมาตร เพราะฉะนั้นปริมาตรของทรงกระบอกเนี่ยเราสามารถหาได้จาก V เท่ากับ A คูณด้วย S นะครับV เท่ากับ A คูณ S นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้สูตรของแรงลอยตัวว่า แรงลอยตัวเท่ากับ rho V G นะครับ แรงลอยตัวเท่ากับ rho V G นะครับ โอเคนะครับ <coughs> ต่อไปนะ หรือนะครับ เนื่อง มวลเนี่ยนะครับเท่ากับโร V นะครับอีกสูตรหนึ่งเนาะนะครับเพราะฉะนั้น แรงลอยตัวนอกจากเท่ากับโร VG แล้วยังเท่ากับ นะครับ mg ก็ได้นะครับ ตามนี้นะครับ โอเคนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยเนาะนะครับเขาบอกว่ากระป๋องน้ำอัดลมนะครับมีปริมาตรนะครับมีปริมาตรก็คือตัว V นั่นเองเนาะครับมี V เท่ากับ325นะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตรก็คือ cm กำลัง3นะครับcm กำลัง3นั่นเองนะครับแต่ปริมาตรเราต้องใช้หน่วยเป็น ลูกบาศก์เมตรเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะได้325นะครับตัวนี้คำว่าเซนติเซนติคือ10กำลังลบ2นะครับเมื่อเอาลบ2มาคูณกับ3กลายเป็น10กำลังลบ6เห็นไหมครับ ตัวเซนติตัวนี้นะครับ นะครับตัว c ตัวนี้คือ10กำลังลบ2นะครับ10กำลังลบ2นำมาคูณกับ3ตัวนี้นะครับกลายเป็นคูณ10กำลังลบ6นั่นเองนะครับได้แล้วนะครับปริมาตร m กำลัง3ถ้ากระป๋องนี้จมอยู่ในน้ำทั้งหมดนะครับแรงพยุงจะมีขนาดเท่าไหร่ แรงพยุงจะมีขนาดเท่าไหร่ก็คือ FB นะครับเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เมื่อความหนาแน่นของน้ำนะครับก็คือโลของน้ำมีค่า 1,000 นั่นเองนะครับแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือค่า G โจทย์ข้อนี้บอก G มาคือ10นะครับเพราะฉะนั้นจากสมการนะครับ จากสมการที่บอกว่าแรงลอยตัวนะครับเท่ากับโร V G นะครับซึ่งค่าโรในที่นี้เขาใช้เป็นน้ำเนาะน้ำก็คือ1คูณ10กำลัง3นะครับ V ในที่นี้ก็คือ325คูณ10กำลังลบ6นะครับคูณด้วย10นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้325นะครับเราเอา325ตัวนี้มาคูณกับ1ก็จะได้325นะครับ เอา325ตัวนี้ไปคูณกับ10เราก็จะได้3250นะครับคูณกับ ฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมารวมกัน3กับลบ6รวมกันเหลือลบ3นั่นเองนะครับลบ3นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นคำตอบของเรานะครับแรงลอยตัวนะครับก็จะมีค่าเท่ากับเห็นไหมครับอันนี้ลบ3นะครับเอาจุดไว้ด้านหลังสุดเนาะเลื่อนกลับขึ้นมา3ครั้ง1 2 3คำตอบที่ได้คือ 3.25 นะครับแรงลอยตัวนะครับถ้าขึ้นต้นด้วยคำว่าแรงก็มีหน่วยเป็นนิวตันนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผ่านไปแล้วตัวอย่างแรกของเรานะครับ แล้วเรามาดูตัวอย่างที่2นะครับ ตัวอย่างที่2บอกว่านะครับ ท่อนไม้ลอยในน้ำที่มีความหนาแน่นคือ 1,000 นะครับ ท่อนไม้นะครับลอยใน น้ำที่มีความหนาแน่นคือ 1,000 เขาบอกว่าโลเนี่ยนะครับเท่ากับ 1,000 นะครับพบว่าท่อนไม้มีส่วนที่ลอยน้ำ1ส่วน และจมน้ำ4ส่วนนะครับ ความหนาแน่นของท่อนไม้นี้มีค่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าหากเราทำการวาดภาพท่อนไม้ขึ้นมา ถ้าหากเราวาดท่อนไม้ขึ้นมานะครับ เราก็เขาบอกว่าจมน้ำลงไป4ส่วนนะครับ เราจมน้ำลงไป4ส่วน ลอยอยู่ที่เหนือน้ำ1ส่วน นะครับอันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก เขาต้องการทราบความหนาแน่นของท่อนไม้ก็คือต้องการทราบโรของท่อนไม้นั่นเองนะครับ ความหนาแน่นของท่อนไม้มีค่าเท่าไหร่นะครับ คราวนี้นะครับ เราก็เริ่มต้นเลยนะครับการที่เขาบอกว่า <coughs> ท่อนไม้ลอยอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มเลยนะครับ โจทย์ข้อนี้ต้องการทราบนะครับโจทย์ข้อนี้ต้องการทราบความหนาแน่นของท่อนไม้นะครับความหนาแน่นของท่อนไม้เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า แรงลอยตัวนะครับจากแรงลอยตัวเท่ากับ น้ำหนักถูกต้องไหมครับเพราะน้ำหนักมีทิศลงนะครับก็คือ mg นะครับส่วนเป็นไงครับแรงลอยตัวของของเหลวจะมีทิศขึ้นนั่นเองนะครับตามกฎข้อที่1ของนิวตันก็คือแรงขึ้นเท่ากับแรงลงนั่นเองนะครับ แรงลอยตัวในที่นี้ให้เรานึกว่าเฮ้ยแรงลอยตัวมันคือของเหลวนะครับเพราะฉะนั้นแรงลอยตัวมีสูตรว่า rho V G นะครับเพราะฉะนั้นแรงลอยตัวของของเหลวแสดงว่าโรตัวนี้ก็คือของน้ำนะครับจมลงไปในน้ำเท่าไหร่นะครับ V จมนะครับ เท่ากับ มวลคือโร V G นะครับ ส่วน mg นี่คือน้ำหนักน้ำหนักของอะไรล่ะมันก็คือน้ำหนักของท่อนไม้แสดงว่าถ้าเป็นน้ำหนักของท่อนไม้ก็คือโลของท่อนไม้ นะครับจมเท่าไหร่ก็คือท่อนไม้นะครับอันนี้ก็เป็นของไม้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองฝั่งนี้มีตัว G เหมือนกันตัดทิ้งได้เลยเนาะนะครับ คราวนี้ได้แล้วว่า โลของน้ำก็คือ 1,000 นะครับจมลงไปในน้ำเท่าไหร่เอ่ยจมลงไปในน้ำคือ4ส่วน นะครับจมลงไปในน้ำ4ส่วนจากทั้งหมดมีกี่ส่วนครับทั้งหมดคือ5ส่วนเห็นไหมครับ4บวก1ก็คือ5เพราะนั้นจมลงไปน้ำ4ส่วนจากทั้งหมด5ส่วนของปริมาตรนะครับ เท่ากับนะครับ ความหนาแน่นของท่อนไม้ ที่เราต้องการหา และปริมาตรของท่อนไม้ปริมาตรของท่อนไม้ในที่นี้เราจะคิดเป็น 100% เนาะนะครับ ก็คือ V ของไม้ นะครับจมลงไป4ส่วน3ของไม้นะเพราะฉะนั้น นะครับ V กับ V ตัดกันทิ้งไปได้เลยนะครับเราก็จะได้นะครับ 1,000 นะครับ อันนี้หมายเลข3หมายเลข5เนี่ยหมายเลข5เนาะนะครับ เอาใหม่นะครับ ตรงนี้คือหมายเลข5นะครับ ทำไมลงเขียนเลข3เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะตัดได้เลยนะครับ V ไม้ตัดกับ V ไม้ทิ้งไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่า5หารด้วย 1,000 นะครับ5หาร 1,000 นะครับ เราก็จะได้200นะครับคูณด้วย4เท่ากับโลของไม้ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่าความหนาแน่นของไม้เนี่ยนะครับเท่ากับ800นะครับกิโลกรัมนะครับ ต่อ m กำลัง3นั่นเองนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างนะครับ ที่เหลือนะครับ ที่เหลือนะครับก็ เป็น เราก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของแรงลอยตัวนะครับที่เหลือก็จะเป็นแรงตึงผิวกับความหนืดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอ แรงลอยตัวกับความหนืดนะครับในหัวข้อถัดไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะนะครับ สวัสดีครับ